ครับวันนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องการทำติดทำซิปกลางนะครับทำยังไงให้ซิปเวลาเรา พับมาแล้วซิปสวยนะครับใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ซิปไม่ตึงนะครับหลักการง่ายๆมี ไม่ยากนะครับก็คือหนึ่งนะครับเวลาเราวัดในเรื่องของซิปนะครับ ได้เท่าไหร่นะครับ ตรงที่เป็นส่วนของ pattern ส่วนของหนังนะครับให้เล็กกว่าให้แคบกว่านะครับประมาณหนึ่งมิลนะครับยกตัวอย่างอย่างงานตัวนี้นะครับ ตัวซิปเนี่ยเวลาเราจะทำงาน เขาก็จะมีในเรื่องของเส้นของซิปให้เราอยู่แล้วนะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับเราวัดได้อยู่ตรงนี้นะครับจากตรงนี้นะครับที่เราจะเอางานประกอบนะครับจากเส้นนี้มาถึงเส้นนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดมิลนะครับสิบเอ็ดมิลหย่อนๆนะครับเกือบสิบสองมิล เพราะฉะนั้นนะครับถ้าตรงงานเราได้ประมาณสิบเอ็ดมิลนะครับ pattern นะครับตัว pattern ตัวนี้นะครับที่เราจะทำก็ให้เราทำร่องตัวนี้นะครับไว้ที่ประมาณสิบมิลนะครับให้เล็กกว่านะครับให้เล็กกว่า ระยะซิปที่เราตั้งไว้นะครับทำไมเราต้องทำให้เล็กกว่านะครับเราทำเพื่อบีบให้เขานูนนะครับพอเราซาวเมื่อเราประกอบแล้วนะครับเราจะเห็นอย่างนี้นะครับเมื่อเราประกอบเราเย็บเรียบร้อยแล้วตัวซิปเขาจะนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ มันเป็นการบีบซิปนะครับเราทำให้นูนเพื่อว่าอะไรนะครับเพื่อว่าพอเวลาเราพับชิ้นงานนะครับ ซิปเขาก็จะอยู่ในระดับของเขาพอดีนะครับซิปจะไม่ตึงนะครับ แล้วก็เวลาใช้งานรูดไปรูดมาก็จะง่ายขึ้นนะครับซิปจะไม่ตึงเกินไปนะครับถ้าเราทำพอดีเท่ากันนะครับก็คือในเรื่องของระยะซิปกับตัว pattern นะครับตัวหนัง ทำในระยะที่เท่ากันนะครับซิปตอนที่เราประกอบตรงนี้เขาจะเรียบนะครับเขาจะเรียบแบนเลยพอเขาเรียบแบนเนี่ยพอเวลาเราพับนะครับ พอเวลาเราพับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะตึง มันจะตึงก็จะทำให้ซิปอะตรงผ้านี้มันดึงถูกดึงมาตึงเกินไปนะครับพอมันตึงเกินไปปุ๊บเวลาเรา ใช้งานจริงนะครับเวลารูดซิปไปซ้ายขวาซ้ายขวาซิปมันจะรุนเราจะรู้สึกว่าซิป แข็งๆนะครับรูดเข้ารูดออกค่อนข้างยากนะครับแล้วก็จะทำให้อายุ ของซิปสั้นลงนะครับซิปจะแตกได้ง่ายมากนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ฮะมันจะนูนขึ้นมานะครับพอเราทำเล็กกว่านะครับก็ให้เล็กกว่าหนึ่งมิลนะครับแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะครับสำหรับซิปกลางนะครับก็สิ่งที่ไม่ควรจะมีนะครับในซิปกลางนะครับลองสังเกตงานตัวนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ควรมีเลยนะครับในการทำซิปกลางก็คือในเรื่องของพวก stopper ต่างๆนะครับก็คือตัวนี้นะครับตัวหยุดซิป นะครับควรจะแกะออกนะครับไม่ควร ให้เขาอยู่นะครับเพราะตัวนี้เขาค่อนข้างแข็งนะครับพอเวลาเราพับเสร็จเนี่ยตัวนี้มันจะมาดีดนะครับทำให้ทรงของกระเป๋ามันเสียลงนะครับ มันจะค่อนข้างที่จะแข็งมากนะครับแล้วก็ ตัว stopper หัวนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับก็ถ้าเราเย็บหัวท้ายแบบนี้นะครับไอ้ตัวนี้ก็ไม่ต้องใส่นะครับให้แกะออกไปนะครับก็จะประมาณนี้ นะครับ